จุ่มโมเดลน้องหมีเนยทุกคนรุ่นนี้มีไฟใส่ถ่านนะ มาดูกันเฮ้ยเดี๋ยวดูแบบก่อนใช่อยากได้แบบไหนอันดูแบบที่หน้ากล่องก่อนเอาชี้
แกะแล้วนะ อยากได้ตัวได้ทุกตัวนั่นแหละเพราะชอบหมีเนย
อ๋อตัวไหนก็ได้ใช่ไหมแต่ว่าสำหรับแม่ชอบแบบแม่จะบอกแม่นะชอบนี่ถ้วยไอศกรีม
ไม่ชอบทั้งหมด
น้องหมีเนยเอาให้ชอบทั้งหมดเดี๋ยวมีดูก่อนว่ามันมีแบบไหนบ้างนะทุกคน
ซันเดย์ไอศครีมซันเดย์
แล้วก็มีตัว secret นะ secret หนึ่งนะ มาดูกันลุ้นมากลุ้นมากฮะ
ให้ไม่ดูครับ
มาดู react ของเซฮาย เฮ้ยเฮ้ย
อะไร
ได้ตัวที่แม่ชอบ HarpHi TV HarpHi TV
ฮัลโหลสวัสดีจ้าเซฮายจ๋าเช้าวันนี้เซฮายก่อนไปโรงเรียนจะมาจุ่มอะไรจุ่มโมเดลน้องหมีเนยทุกคนรุ่นนี้มีไฟใส่ถ่านนะ มาดูกันเฮ้ยเดี๋ยวดูแบบก่อนเซฮายอยากได้แบบไหนอันดูแบบที่หน้ากล่องก่อนอาชี้
แกะแล้วนะ อยากได้ตัว
ตัวอะไร
อยากได้ทุกตัวนั่นแหละเพราะชอบหมีเนย
อ๋อตัวไหนก็ได้ใช่ไหมแต่ว่าสำหรับแม่ชอบแบบแม่จะบอกแม่นะชอบนี่ถ้วยไอศกรีม
ไม่ชอบทั้งหมด
น้องหมีเนยเอาให้ชอบทั้งหมดเดี๋ยวมีดูก่อนว่ามันมีแบบไหนบ้างนะทุกคน
ซันเดย์
เขาบอกว่ามันจะมี popcorn bear แล้วก็มี painting ก็คือนักระบายสีเนาะมีนักระบายสีมีคอลเลกชันเค้กแล้วมีคอลเลกชันอะไรอันนี้อะไรอ่ะไฮ ม้าเหรอขี่ม้าเหรอ
ใช่ใช่ไหม
อ๋อขี่ม้าโยกอันนี้เป็นอะไรกล้องถ่ายรูปแล้วก็อันนี้เป็น
ซันเดย์
ถ้วยไอติมประมาณนี้นะแล้วก็มีตัว secret นะ
ไอศครีมซันเดย์
secret หนึ่งนะ มาดูกันลุ้นมากลุ้นมากเขามาพร้อมกับอุปกรณ์หมีเนยกันเยอะแยะมากมาย
มันอยู่ในซองไม่ใช่เหรอ
ดูค่ะอุปกรณ์หมีเนยของเซฮายโอ้โห อันนี้ผ้าเช็ดตัวนะเนี่ยทุกคนผ้าเช็ดตัวน้องหมีเนยยังไม่ได้แกะแกะไหมแกะดูไหม
มันแก่แล้ว
ให้แกะดูไหมว่ามันเป็นยังไง จะแกะโมเดลเลยนะเขารอไม่ไหว เขารอไม่ไหวเขารอไม่ไหว ฮะ ฮะ ฮะ
ให้ไม่ดูครับ
มาดู react ของเซฮาย เฮ้ยเฮ้ย
อะไร
ได้ตัวที่แม่ชอบ
เอาจริงๆว้าวมามีทายถูกทุกคนจ้า
แดง
มามีชอบ แม่ชอบอันนี้พอดีเลยถ้วยไอติมน้องหมีเนยอุ้ยเปิดไฟได้น้องน่ารักมากขอดูหน่อยเฮ้ยเตรียมที่ปิดไว้ด้วยนะที่ปิดอ่ะอุ้ยทุกคน
เดี๋ยวก่อนนะ
เดี๋ยวแม่ขออนุญาตตั้งแป๊บนึงนะแม่จะดูว่ามันสวยไหม อ่ะอุ้ยทุกคนดูน้องหมีเนย คือน่ารักมากเปิดไฟได้แบบนี้น้องใส่ถ่านนะทุกคนแล้วแม่อยากได้แบบเป็นถ้วยไอติมให้เซฮายพอดีอ่ะตอนแม่ เสี่ยงทายตอนก่อนเซฮายจะเปิดกล่องอ่ะโอ้ ได้พอดีเลยอ่ะน่าจะได้ตัว secret นะไฮนะรุ่นเนี้ยเขาจะมีแบบว่าให้ลุ้น secret ด้วยนะทุกคนรุ่นนี้เขาจะมีให้ลุ้น secret ด้วยนะทุกคน
แม่จะลอง
น่ารักอ่ะน่ารักมากทุกคนจ๋าทุกคนชอบไหมดูดิใครมีลายอะไรบ้างอ่ะมีใครเคยซื้อยัง
ไม่ได้
อุ้ยน้องน่ารักมากจริงๆ เนี่ยโอ้ยเน น้องไฮน้องน่ารักจริงๆไฮเอาไปไว้ที่แบบเตียงนอนได้เลย
อยากดูการไหม
เอามาขอดูการ์ดหน่อยอุ้ยการ์ดน้องน่ารัก การ์ดน้องน่ารักมากทุกคนค่ะดู นี่ จุ่มน้องเนยก็น่ารักอีกแบบนึงนะเนี่ยนี่อ่ะเก็บการ์ดใส่กล่องอ่ะเรามาลองเปิดผ้าก่อนเราจะไปเรามาเปิดผ้าก่อนเอาให้เก็บที่เดิมเหรอให้ไม่เอาออกมาใช้เหรอ
เราจะเก็บที่เดิมเพราะยังไม่ได้ใช้อย่างจะแตก
อ๋อโอเคค่ะปิดไฟยังเมื่อกี้
ปิดแล้ว
ปิดไฟแล้วนะ
แล้วก็เสียบที่ดึงดึงด้วย
โอเคค่ะเอามาเรามาแกะผ้าเช็ดตัวก่อน
ต้องขอบไว้
ว่ามันเป็นยังไงผ้าน้องหมีเนยมันเป็นยังไง อ่ะโอ้โหพี่ฮาร์ปตัดใส่กระเป๋าตรงนี้ให้น้องหน่อย นี่ มันแข็ง
ทาดา
มันเป็นยังไงดูซิผ้าเช็ดตัวของเธอผืนใหญ่หรือผืนเล็กอ๋อและผืนน้อยเอาไว้ให้น้องหมีเนยตัวนี้เหรอ <laughs> อุ้ยน่ารักน่ารักมาก
ใช้ได้
ฮะ
ใช้ได้
ใช้ก็ใช้ได้เหมือนกันเอาไว้เช็ดหน้าเนาะเดี๋ยวขอซักก่อนต้องซักก่อน
เจ๋เลย
เอามา
แล้วแซมสามารถเราไปเล่นซูเปอร์ฮีโร่หมีในได้
เดี๋ยวพี่ฮาร์ปอันนั้นยังพี่ฮาร์ปแกะอันนั้นให้น้องแล้วใส่กระเป๋าอ่ะจะให้ลองดูดิสายกระเป๋าน้องหมีเนยอยู่ไหน
เมียวเมียว
รีบไปรีบมาเดี๋ยวนี้ก่อนนวดแบบนี้นวดเลย
อ๋อน่ารักปรับสายได้น่ารัก เธอนี่ตุ๊กตาของเธอด้วยนะถูกใจกันไปเลย
ดีแล้วที่แชร์เลือกกล่องถูก
อ่ะนี่เยอะแยะมากอ่ะ ฮะคอลเลกชันน้องหมีเนยเขาทุกคนเอาไปใส่โทรศัพท์ได้รุ่นนี้ใส่โทรศัพท์ได้
ไหนดูได้ไหม
ฮะกระเป๋ารุ่นนี้ใส่โทรศัพท์นุ่มๆได้นุ่มๆ
โล่งกว่ากระป๋องซินนามอนอีก
โอเค จุ่มเนยผ่านไปแล้วไปแล้วนะทุกคน
ต่อไปเราแกะของคนพวกนั้น
เดี๋ยวสิคลิปนี้จะไปแล้วนะ โอ้โหบ๊ายบายเซฮายเซฮายชอบไหมจุ่มเมื่อกี้
บ๊ายบาย ชอบมาก
ชอบมากเลยบ๊ายบายนะทุกคน
แกะหมดละ ครับแกะหมดละ
อย่าลืมกด subscribe
สับสไลด์
อย่าลืมกด subscribe จะได้ดูคลิปใหม่ๆเยอะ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 ๆ